ต่อมานะครับ เรามาดู ประเภท รายการค่าใช้จ่ายนะครับ เกี่ยวกับค่าบำรุงรักษาและซ่อมแซม เป็นรายจ่ายเพื่อซ่อมแซมบำรุงรักษา เพื่อให้สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อดำเนินการตามภารกิจที่ได้รับการถ่ายโอน ตามแผนปฏิบัติการกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะ ในภารกิจที่เป็นหน้าที่ที่ต้องดำเนินการ และภารกิจที่หากไม่จัดทำแล้วจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนแก่ประชาชน ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น การซ่อมแซม บำรุงรักษาถนน การดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะครับ ให้ตั้งจ่ายงบประมาณให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายเป็นค่าบำรุงรักษาและซ่อมแซม เอาไว้ในแผนงานบริหารทั่วไป งานบริหารงานคลัง โดยให้แยกรายจ่ายตามงบประมาณภารกิจของสำนักกองนะครับ